สวัสดีครับผมวิวัฒน์ครับวันนี้จะมาทาสีลอฟนะครับอันดับแรกก่อนเราก็จะทาสีรองพื้นที่ปูนก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นปูนใหม่เราก็จะใช้สีรองพื้นปูนใหม่ถ้าเป็นปูนเก่าเราก็จะใช้สีรองพื้นปูนเก่านะครับรองพื้นก่อน แล้วก็ใช้สีลอฟนะครับกับกระบะ บีบสีลอฟลงกระบะแล้วก็ฉาบนะครับรอบหนึ่ง ถ้าเกิดต้องการลายเพิ่มอีกก็ฉาบรอบ2นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตรงจุดไหนที่ว่าสีมันเป็นคลื่นมากๆเราก็ใช้กระดาษทรายครับลูบ บางๆครับ พอลูบบางๆเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใช้ฟองน้ำแห้งครับปัดทำความสะอาดนะครับเพื่อให้สีไม่มีเศษฝุ่นสีอยู่นะครับแล้วก็ลงแว็กครับ ขั้นตอนสุดท้ายในการลงแว็กเราก็จะใช้เกียงพลาสติกนะครับในการลงแว็กตัวนี้ เป็นการลงแว็ก แล้วก็ตามด้วยการเช็ดผ้าแห้งนะครับ ค่อยๆเช็ดลูบๆโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในเลยครับรายละเอียดอีกที
ตอนนี้ช่างทาสีรองพื้นไปแล้วนะครับ ก็ง่ายๆครับ ทาเหมือนสีรองพื้นทั่วไปใช้ลูกกลิ้งทาครับ เราก็จะมาที่ขั้นตอนการใช้เกียงเหล็กฉาบกันเลยครับ ก็ฉาบให้ทั่วเลยนะครับ รอบหรือ2รอบตามต้องการนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สัก ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงครับ ก็ไปหาทำที่บริเวณฝาผนังอื่นก่อนก็ได้ครับ ครับก็จะใช้เกียงเหล็กปาดขึ้นไปลักษณะนี้เลยนะครับ พอครบชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเราก็ใช้กระดาษทรายขัดครับ คราวนี้ก็เป็นขั้นตอนในการลงแว็กนะครับให้ทั่วโดยจะลงจากด้านบนลงมาครับ ขาสั้นนิดหน่อยครับต้องใช้กระป๋องสีต่อ พอลงแว็กไปแล้วรู้สึกสีจะเข้มขึ้นครับตามที่ผมดูระยะใกล้ๆ เกียงพลาสติกปาดขึ้นนะครับ ทาเสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับ คราวนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเราก็จะใช้ผ้าแห้งครับลูบให้ทั่วบริเวณของสีนะครับ เริ่มขึ้นเงามั่งแล้วครับ ลูบยิ่งลูบยิ่งขึ้นเงานะครับสีอย่างเงี้ย เสร็จแล้วครับสีก็จะเงาลักษณะนี้แล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้ละครับใครชอบก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปหน้านะครับผมจะหาอุปกรณ์ก่อสร้างใหม่ๆมาให้ดูครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ